بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته รายการอ่านให้ฟังนะ โดยอับดุลการีม ตอนนี้เป็นการนำอ่านจากหนังสือ เก้าสิบเก้า พระนามอันไพจิตรของอัลลอฮ์พร้อมคำอธิบาย เขียนโดยอาจารย์สะอัดวารี จัดพิมพ์โดยเว็บไซต์ ดาซี ดอท คอม และกลุ่มอัลอิคลาส ตอนนี้เป็นการนำอ่านพระนามที่ ห้าสิบสาม อัลฆอนียู ผู้ทรงมั่งคั่งร่ำรวย อัลลอฮ์คือผู้ทรงมั่งคั่งร่ำรวย ทรงมีสิ่งดีงามอย่างมากมาย และพระองค์ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งใดจากสิ่งถูกสร้างของพระองค์เลย แม้กระนั้นพระองค์ก็ยังทรงประทานสิ่งต่างๆอย่างมากมายให้แก่พวกเขา คำอธิบายเพิ่มเติมว่า กอนี มาจากคำว่าอัลฆีนา แปลว่ามั่งคั่ง ร่ำรวย มีอย่างมากมาย มีอย่างเพียงพอ ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ปรากฏในอัลกุรอาน สิบแปด ครั้ง พระองค์ทรงกล่าวว่า ยาอัยยุฮันนาสุอันตุมุลฟุกรออุอิลัลลอฮ์ วัลลอฮุวัลฆอนียุลฮะมีด มนุษย์เอ๋ย เป็นผู้ขัดสนต้องการพึ่งอัลลอฮ์ แต่อัลลอฮ์นั้นคือผู้ทรงได้รับการสรรเสริญ จากอัลกุรอานซูเราะห์ฟาติรอายะที่ สิบห้า นักวิชาการที่ลงความเห็นว่า คำว่าอัลฆอนีเป็นพระนาม นักวิชาการทั้ง สิบห้า ท่าน รายชื่อตามที่ปรากฏในคำนำ มนุษย์ยิ่งร่ำรวยก็ยิ่งต้องพึ่งพาผู้อื่น เพื่อให้มาดูแลรับใช้ตนเองในทุกๆด้าน และเพื่อรักษาความร่ำรวยของตนเองเอาไว้ แต่อัลลอฮ์นั้นทรงร่ำรวย มีมากในทุกด้าน จนกระทั่งไม่ต้องพึ่งพาผู้ใดหรือสิ่งใดเลย อัลลอฮ์คือผู้ทรงมั่งคั่งร่ำรวย พระองค์ทรงมีอย่างมากมาย อัลลอฮ์ทรงมีขุมทรัพย์ ขุมเงิน ทอง ขุมความสุข ไม่มีวันหมด หรือเหือดแห้ง พระองค์ทรงมั่งคั่งร่ำรวยจนไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด พระองค์ทรงมั่งคั่งจนไม่ต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งใดจากพวกเราเลย ตรงกันข้าม พวกเราต่างหากที่ต้องพึ่งพาอาศัยพระองค์ เราอยู่โดยไม่มีพระองค์ไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ความดีที่เราทำ เราเองที่ได้รับประโยชน์ วะมันญาฮะดะกะฟะอินนะมายุญาฮิดุลินัฟซิฮิ อินนัลลอฮะละฆอนียุนอานิลอาลามีน และผู้ใดเสียสละ แท้จริงเขาย่อมเสียสละเพื่อตัวของเขาเอง แท้จริงอัลลอฮ์นั้นแน่นอนทรงมั่งคั่งร่ำรวยไม่ต้องการการพึ่งพาสิ่งใดจากสากลโลก จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลอันกะบูตอายะที่หก อัลลอฮ์ทรงมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริง อัลลอฮ์คือผู้ทรงมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริง คนรวยทุกคนที่เราเห็นล้วนต้องการผู้อื่น ล้วนต้องการความมั่งคั่งจากพระองค์ คนที่ร่ำรวยคือคนที่อัลลอฮ์ให้เขาร่ำรวย คนยากจนคือคนที่อัลลอฮ์ให้เขายากจน ทุกอย่างอยู่ในมือของพระองค์ บางคนเคาะประตูที่บ้านคนร่ำรวย แต่ลืมนึกถึงอัลลอฮ์ผู้ที่ทำให้คนร่ำรวยคนนั้นร่ำรวยขึ้นมา ผู้ใดที่รู้ว่าอัลลอฮ์ทรงมั่งคั่งในทุกด้าน เขาก็จะตระหนักว่าเขาเองก็ทึ่งพึ่งพาอัลลอฮ์ในทุกด้านเช่นกัน เขาอยู่ได้เพราะอัลลอฮ์ ร่างกายของเขาทำงานเป็นปกติได้เพราะอัลลอฮ์ ตาของเขา หูของเขา หัวใจของเขา ทุกส่วนในร่างกายของเขา ชีวิตของเขายังคงทำงานได้เพราะอัลลอฮ์ ริสกีของเขามาจากอัลลอฮ์ ความสำเร็จของเขามาจากอัลลอฮ์ ความสุขของเขามาจากอัลลอฮ์ การรอดพ้นของเขามาจากอัลลอฮ์ การหายป่วยของเขามาจากอัลลอฮ์ ทางออกปัญหาชีวิตของเขา มาจากอัลลอฮ์ มาจากอัลลอฮ์ จะเข้าสวรรค์ได้ด้วยการช่วยเหลือที่มาจากอัลลอฮ์ คนที่ยิ่งรู้ว่าเขาต้องพึ่งพาอัลลอฮ์มากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งต่ำต้อยต่อหน้าอัลลอฮ์มากขึ้น เขาจะเข้าใจความหมายของการเป็นบ่าวของเขา อิบาดะห์ของเขาก็จะยิ่งสวยงามขึ้น หัวใจของเขาก็จะยิ่งผูกพันกับอัลลอฮ์มากขึ้น และเขาจะได้พบกับรสชาติของการทำอิบาดะห์ ความสุขและความสงบสุขที่แท้จริง คนรวยที่ลืมว่าเขาต้องพึ่งพาอัลลอฮ์ในทุกด้าน เขาก็จะลืมตน อธรรม และดูถูกคนอื่น คนที่รักษาละหมาดไม่ได้ ก็เพราะเขาไม่ตระหนักรู้ว่าเขาต้องพึ่ง เขาคิดว่าเขาอยู่เองได้ไม่ต้องพึ่งพาพระองค์ กัลลาอินนัลอินซานะลายัฎฆอ อัรรอาฮุสตัฆนา ไม่ใช่เช่นนั้น แท้จริงมนุษย์นั้นมักจะละเมิดขอบเขต เนื่องจากเขาคิดว่าเขา พอเพียงแล้ว จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลอะลักอายะที่หกถึงเจ็ด ส่วนหนึ่งที่แสดงถึงความอันสมบูรณ์ของอัลลอฮ์ พระองค์ทรงใช้ให้เราขอจากพระองค์ และพระองค์ก็ทรงให้เราทั้งในเรื่องที่เราขอ และในเรื่องที่เราไม่ได้ขอ ส่วนหนึ่งที่แสดงถึงความมั่งคั่งอันสมบูรณ์ของอัลลอฮ์ พระองค์ทรงมีมากจนแม้พระองค์จะให้เราทุกคนได้รับตามที่แต่ละคนปรารถนาแล้ว แต่สิ่งที่พระองค์มีก็ไม่บกพร่องลงเลย ยาอิบาดีลาอันนะอาวะละกุม วะอินซะกุมวะจินนะกุมกอมูฟีศออีดินวาฮิดินฟะซะอาลูนี กุลอินซานินมัสอะละตะฮูมานะกศซาลิกะมิมมาอินดีอิลลากะมา ยันกุซุลมิคย บัฮร บ่าวของฉันเอ๋ย มาดเป็นว่าคนแรกจนถึงคนสุดท้ายของพวกเจ้า ทั้งมนุษย์และยินจากพวกเจ้ามายืนในสถานที่เดียวกันเวลาเดียวกันพร้อมใจกันขอพรต่างๆแล้วฉันก็ให้ทุกคนได้รับทุกอย่างตามที่พวกเขาขอ ก็ไม่มี ต้องไปจากสิ่งที่อยู่ณที่ของฉัน เว้นแต่เหมือนดังเข็มที่จุ่มลงในมหาสมุทร และดึงขึ้นมา ทำให้น้ำพร่องลงไป หะดีษบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหมายเลขหะดีษสองห้าเจ็ดเจ็ดสถานะหะดีษซอฮีฮ์ ส่วนหนึ่งที่แสดงถึงความ บุญของอัลลอฮ์ สิ่งถูกสร้างทั้งปวงไม่สามารถให้คุณหรือให้โทษต่ออัลลอฮ์ได้เลย เมื่อเราละหมาด หรือบริจาคพระองค์ก็ไม่ได้ประโยชน์ใดจากเราเลย แต่เราต่างหากที่รับการตอบแทนได้รับความสุขได้รับทางนำจากพระองค์ ยาอิบาดีอินนะกุมลันตับลุกูดิรรี ฟะตะดุรรูนีวะลันตับลุกู นัฟอี ฟะตัมฟะอูนี บ่าวของฉันเอ๋ย พวกเจ้าไม่สามารถบรรลุถึงขั้นทำ และพวกท่านจะได้ทำร้ายฉันได้ และพวกเจ้าก็ไม่สามารถบรรลุถึงขั้นให้ประโยชน์ฉัน และพวกท่านจะได้ให้ประโยชน์ฉันได้ บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหมายเลขหะดีษสองห้าเจ็ดเจ็ดสถานะหะดีษซอฮีฮ์ ที่หวังจากอัลลอฮ์ทุ่มเทเพื่ออัลลอฮ์เขาจะพบกับความพอใจ คนที่หวังจากอัลลอฮ์ทุ่มเทเพื่ออัลลอฮ์เขาจะพบกับความพอเพียงในหัวใจของเขา ไลซันกอนี ไลซันฆินะอันกัสรติลอารฎิวะลากินนัลฆินะ ฆินัลนัฟซี ความร่ำรวยไม่ใช่การมีทรัพย์สินมากมาย ทว่าความร่ำรวยคือความร่ำรวยใจ หัวใจที่พอเพียง หะดีษบันทึกโดย อิหม่ามบุคอรี หมายเลขหะดีษหกสี่สี่หก อิหม่ามมุสลิม สถานะหะดีษซอฮีฮ์ อินนัลลอฮะ ยาอิบนะอาดัม ตะฟัรรอลิอิบาดะตีอัมละศดรกะ ฆินา ฆินันวะอาซุดดะฟักรกะ วะอิลลาตัฟอัล มะละตุยะดัยกะ วะลัมอาซุดดะฟักรกะ แท้จริงอัลลอฮ์พระองค์ทรงสูงส่งกล่าวว่า บุตรแห่งอาดัมเอ๋ย จงปลีกเวลามาสู่การสักการะฉัน ฉันจะเติมความพอเพียงลงในหัวอกของเจ้า และฉันจะสะสางความจำเป็นของเจ้า แต่ถ้าเจ้าไม่ทำตาม ฉันจะให้งานเต็มมือทั้งสองของเจ้า แต่ฉันจะไม่สะสางความจำเป็นของเจ้า ฮะดีษบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีหมายเลขหะดีษสองสี่หกหกสะสะดะสะ จะรวยเพราะอัลลอฮ์รักหรือจะรวยเพราะอัลลอฮ์กริ้ว ความร่ำรวยที่มนุษย์ได้รับมานั้นมีหลายประเภทเช่น รวยเพราะอัลลอฮ์รัก สองรวยเพราะอัลลอฮ์กริ้ว ความร่ำรวยบนความกริ้วของอัลลอฮ์นั้น ร่ำรวยที่น่ากลัว เพราะเป็นความร่ำรวยที่ทำให้เราหลงระเริงและย่ามใจทำบาปไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเราจะต้องพบกับความหายนะในชีวิต เราจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราร่ำรวยเพราะรักเรา ดุอาขอให้ร่ำรวย อัลลอฮุมมะกฟินิกะอันฮารอม วะอะนินีบิฟัฎลิกะอัมมันซิวากะ ความว่าโอ้อัลลอฮ์โปรดให้ฮาลาลของพระองค์เพียงพอแก่ฉัน จากฮารอมของพระองค์และโปรดให้ฉันร่ำรวยเพราะความโปรดปรานของ การพึ่งพาผู้อื่นจากพระองค์ ดูอานี้มาจากหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหมายเลขหะดีษสอง เจ็ดสองหนึ่ง อัลลอฮ์เป็นผู้ของพระองค์ ดังนั้นไม่ว่าอัลลอฮ์จะทดสอบเราด้วยสิ่งใดเราก็ต้องทำหน้าที่บ่าวให้ดีที่สุด ไม่เนรคุณไม่ลืมตัวไม่ตัดพ้อต่อว่าพระองค์ ข้อบ่งชี้บางประการจากพระนาม เชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้ทรงมั่งคั่งและทรงมีมั่งคั่งอย่างสมบูรณ์ในทุกด้าน พระองค์ไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งใดจากพวกเราเลยแต่พระองค์ก็ยังคงให้เราดูแล ดูแลเราช่วยเหลือเราอยู่ตลอด มอบหมายชีวิตให้แก่พระองค์พยายามพึ่งพาจากพระองค์เท่านั้น เมื่อประสงค์สิ่งใดก็ขอเอากับอัลลอฮ์ รักและชื่นชมพระองค์ทุ่มเทชีวิตเพื่อพระองค์ ความรวยและความจนอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงกำหนดเรามีหน้าที่พยายามให้ถูกต้องและยอมรับการกำหนดของพระองค์ ขอความร่ำรวยจากพระองค์เป็นความ โปรดปรานเท่านั้นไม่ใช่รวยเพราะอะไรก็ได้